มีความคืบหน้าคดีทนายตั้มค่ะ วันนี้เนี่ย ทนายสายหยุดก็คือทนายของทนายตั้มเข้าไปเยี่ยมที่เรือนจำนะคะ
ครับ
ก็ได้คุยกับทนายตั้มเนี่ยค่ะบรรยากาศตอนที่เข้าไปคุยเรื่องคดีความต่างๆ
ครับ
รวมไปถึงเรื่องปมเงิน สามสิบเก้า ล้านบาท ที่อาจารย์ปานเทพออกมาบอกว่าจริงๆแล้วมีขบวนการหลอกลวงเจ๊อ้อย หลังจากเข้าไปเยี่ยมทนายตั้มเรียบร้อย ทนายสายหยุดก็ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อค่ะ บอกว่าได้หารือกันเรื่องคดี เป็นการพูดคุยกันลักษณะใช้โทรศัพท์คุยกัน แล้วก็จะมีกระจกกั้นอยู่
อ่านึกภาพออก
ตัวเองก็รีบจดข้อมูลเลยนะคะคุยอะไรกันบ้าง
ครับ
คุยกันแบบ
มีข้อเท็จจริงในส่วนของเขาเขาก็พูดไปพี่ก็พูด
ไม่ได้มองหน้ากันมากทนายสายหยุดบอกแบบนี้นะ
ก็คือก้มจดอย่างเดียวเหรอ
ใช่ เพราะว่าใช้โทรศัพท์ไงคะมีกระจกกั้น หลักๆ คือทนายตั้มสามารถปรับตัวได้ไม่กังวลหรือว่าเครียด แต่เป็นห่วงภรรยาค่ะ แล้วก็ฝากไปเยี่ยมภรรยาทุกวัน
ตอนนี้ยัง ยังไม่ยื่นครับจะดูเรื่องรายละเอียดคดีมากกว่าครับ
ส่วนเรื่องการประกันตัวขอรอดูพนักงานสอบสวนที่จะให้ความเห็นฝากขังในผลัดที่สองว่าจะยังคัดค้านการประกันตัวหรือไม่ค่ะ
ยื่นประกันก็เขาปรับตัวอยู่ได้แล้วก็คงยังยังไม่ได้มีว่าจะยื่นอันไหนครับ
ส่วนคดี สามสิบเก้าล้านบาทนะคะล่าสุดค่ะอาจารย์ปานเทพพัวพงพันธ์นะคะออกมาระบุว่าเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้ทนายตั้มถูกดำเนินคดีทนายสายหยุดเนี่ยก็บอกว่าไม่ขอก้าวล่วงเพราะ
ก็ยื่นก็กลัวไม่ได้ครับก็เลยยังไม่ยื่นดีกว่า ก็ก็เดี๋ยวดูให้พนักงานสอบสวนเขาดูว่า เขาฝากขังผลัดที่สองแล้วเนี่ยเขาจะให้เหตุผล ในการฝากขังว่ายังไงเหลือ
ครับ
ทนายตั้มก็ยังไม่ได้จ้างตัวเองให้ดูคดีนี้แต่ส่วนตัวก็พอรับทราบข้อมูลจากทนายตั้มมาบ้างแล้ว
พยานกี่ปากเหลือ อะไรยังไงบ้างยังคัดค้านการประกันตัวอยู่หรือเปล่า
ซึ่งทนายตั้มเนี่ยมั่นใจนะคะว่ามีพยานหลักฐานสู้ได้ แต่ทางด้านของทนายสายหยุดเนี่ยบอกว่าถ้าเกิดว่าเห็นว่า
เออผมก็ไปเยี่ยม เขาตั้งแต่ที่ให้สัมภาษณ์ครั้งนั้นแล้วผมไม่เคยเยี่ยมอีกเลยครับเพราะว่า
ทนายตั้มเนี่ยผิดจริงนะคะก็จะแนะนำให้รับสารภาพค่ะแล้วก็จะไม่รับเป็นทนายด้วย
ไม่ได้มีเนื้อหาคดีที่ต้องคุยกับเขาเป็นหน้าที่ญาติให้ไปเยี่ยมครับพี่
ครับ
เพราะยืนยันมาตลอดไม่รับทำคดีที่สู้แล้วแพ้ค่ะ
คือถ้าเขาทำผิดจริงอะครับผมก็คงไม่ได้ทำคดีไม่ได้สู้คดีให้เขาอย่างเงี้ยครับถ้าผิดจริงก็จะแนะนำให้เขารับสารภาพไปในส่วนที่เขาทำผิดอย่างเงี้ยครับ
ไม่ได้สู้คดีไหนนะฮะ
ไอ้สามเฉพาะสามสิบเก้าล้านนะ
สามสิบเก้าล้าน
ครับ
แต่เจ็ดสิบเอ็ดอะไรนี่คือยัง
คดีเดียว
อันนั้นเหมือนเดิมครับผมผมผม
ไอ้เนื้อหาสามสิบเก้าล้านเนี่ยเท่าที่ทราบเบื้องต้นเนี่ยพอไปไหวไหม
คือผมดูในสำนวนเป็นหลักพี่ผมจะไม่ฟังจากข่าวหรือจะไม่ฟังจากเป็นการกอสซิบเขาเล่าว่ามาพูดต่ออะไรเงี้ยครับทนายความนักกฎหมายจะไม่ดูกันครับดูเนื้อหาในสำนวนที่เป็น paper อยู่ในสำนวนของพนักงานสอบสวนเป็นหลักครับพี่
ทีนี้คดีเจ็ดสิบเอ็ดล้านทนายสายหยุดบอกว่าประสานทนายความของเจ๊อ้อยนะครับ
ค่ะ
คือเขายื่นข้อเสนอขอไกล่เกลี่ยเพื่อเยียวยาให้กับเจ๊อ้อยแล้วคดีนี้เนี่ยเขามองว่าเป็นคดีเกี่ยวกับทรัพย์ เมื่อเป็นหนี้ก็ต้องคืนหากทางเจ๊อ้อยตกลงแล้วทนายตั้มไม่ยอมคืนตัวเองก็อาจจะตัดสินใจว่าจะ ไม่ไปต่อก็
อืม
อ้าว
คือจะไม่ว่าความให้
อ๋อ
อ่าส่วนเรื่องพินัยกรรมที่มีทนายตั้มเป็นผู้จัดการมรดกทนายตั้มบอกว่าได้ทำลายไปแล้วไม่น่ามีปัญหาอะไรเพราะตัวทนายตั้มยืนยันว่าไม่มีการติด จี พี เอส ในรถของเจ๊อ้อยอะไรทั้งสิ้นก็คือไม่ได้ติด จี พี เอส อืม
ค่ะอ่ะเดี๋ยวรอดูว่าตกลงทนายสายหยุดยังไงนะ จะไปต่อหรือเปล่ากับทนายตั้มนะคะ
ใช่ ครับ
ค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News